Yeah. Donate ใครที่สนใจอยากจะ donate หรืออยากจะสนับสนุนตัวผมเนี่ย ให้ donate มาทาง True Money เบอร์นี้เลย โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่ในเกม Slendrina จุดเริ่มต้นของเกมเกมนี้ก็เป็นเพราะว่ากูไปดูนัก cast เกมชาวไทยคนหนึ่งนะครับผมและก็เห็นว่าเกมนี้มันน่ากลัวดีนะก็ไม่เห็นมันน่ากลัวตรงไหนอยากจะลองวัดหน่อยว่าผีมันจะเก่งขนาดไหนนักหนา <laughs> เปิดเกมมาก็จะมีประตูสี่บานแล้วก็เป็นขอบวงกตให้เราหาหนังสือให้ครบ แล้วหนังสือมันคือเหี้ยอะไรวะช่างแม่งอะคือเราต้องหากุญแจให้เจอเออถ้ากูหากุญแจเจอคือเราผ่านแค่นั้นเอง โอเคเราจะไปเออโอเคทางนี้แล้วกัน <laughs> รู้สึกว่าทางนี้น่าจะดวงดี เพราะมันมีฟองอากาศง่อยๆอยู่ด้านหน้าเรา แถวนี้มีใครหรือเปล่า มีใครอยู่หรือเปล่าฮะไม่มีนะกูขออู้อู้กูเห็นหน้าตัวเหี้ยอะไรเออเฮือเฮือเป็นตัวเป็นตนกันเลยทีเดียว แม่งมากันเป็นเจ้าที่เลยมึงไงแม่งมากันเป็นกองพันอเวนเจอร์เลยมึง <laughs> ไอ้เหี้ยขอลายเซ็นได้ไหมเนี่ยแม่ไอ้เหี้ยแม่งไปไม่ถูกเลยกู มึงไม่ให้โอกาสให้กูได้ตั้งหลักตั้งอะไรตั้งฐานหน่อยแบบนี้เลยเหรอวะแม่งหนึ่งนายังไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำมึงเปิดกูเลยเหรอเปิดประเด็นเลยเหรอไอ้หนูฮะมึงนี่มึงนี่มึงตัวเปิดเลยนะเนี่ย โอ้กูเข้าใจแล้วว่าพวกมึงนี่มากันเป็นหมู่ใช่ไหมมึงคิดว่ามึงรุมคนอื่นแล้วมึงเก๋างั้นเหรอฮะกูไม่กลัวมึงหรอกนะ รู้จักพี่เต้รัชดาซอยแปดหรือเปล่า กูนี่ลูกศิษย์เขาเอง กูนี่แหละไม่ต้องใช้ลูกน้อง เดี๋ยวกูเปิดพวกมึงเอง <laughs> กูคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว กูว่ากูไม่รอดแน่ ตามสัญชาตญาณของผู้เชี่ยวชาญด้านเกมผี โอ้หนังสือเก็บมา เออทำไมมันรู้สึกเงียบๆเนี่ยอ้าวโอ้โหกูว่าแล้วตีนตัวเหี้ยอะไร อะไรที่มึงเฮ้ยไอ้ผีหน้าขาวกูตบหัวทิ่มอ้าเฮือไอ้เหี้ยตายไม่รอดอ่ะเฮือไอ้พวกผีใจบาป <laughs> มึงคิดจริงๆเหรอว่าแค่นั้นจะทำอะไรก็ได้ กูมาจุติใหม่ในร่างนี้แล้วเออกูจะไม่ทำซ้ำแน่นอนรอบนี้กูมาด้วยความแค้นผีตัวไหนมันโผล่มาปุ๊บกูจะเข้าพุ่งเข้าชาร์จหน้ามันเลยทันทีนั่นไงกูเจอแล้วมึงแน่มันก็มาเลยนี่มึงมึงคิดว่ากูกลัวเหรอมึงไงผีเวนกูต่อยหน้าแม่งเลยมึงโผล่ชนหน้าจอนิดหนึ่งมึงคิดว่ากูจะกลัวมึงเนี่ยมึงแน่มันก็ออกมาเลยตัวเป็นๆน่ะโอ้หนังสือเก็บมาผีจ๋าจะอยู่ไหนกูพร้อมแล้วกูไปฝึกตัวฝึกฝนวิชามารมาเป็นระยะเวลาแปดปีเพื่อได้ซัดหน้าเจ้าเอ๋กูก็นึกว่าใครมึงก็มานี่ต่อยหน้า กูรู้ว่ากูหล่อมึงไม่ต้องมาจูบกูก็ได้แม่คนอะไรจะหล่อแม้กระทั่งผียังต้องการตัว <laughs> หล่อทะลุไปยันยมโลกกันเลยทีเดียว <laughs> ความท้อคืออะไรกูไม่รู้จักกูกลับมาแล้ว <laughs> ไอ้ผีนายโง่มึงอยู่ไหนรอบนี้นี่แหละกูจะเอาชนะมึงให้ได้มึงคิดว่ามึงเก่งมากหรือไงกูนี่แหละศิษย์บัวขาวตัวแท้เลยมาอืมอยู่ไหนกูนี่แหละบัวสายรุ้งอืมมึงอยู่ไหนแม่อยู่ในนี้นานกูจะเหงาแล้วสิอยากจับกูไปทำผัวกูรู้แหละ <laughs> กูมันหล่อกูเข้าใจไปได้ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้เป้าหมายสำคัญหลักๆของเราคือต้องหากุญแจแต่กูหากุญแจไม่เจอกุญแจมันอยู่ไหนเนี่ยประเด็นเออแป๊บนึงนะโอเคได้แล้วมึงอยู่ไหนเอ่ยกุญแจ <laughs> กูมาแล้วอ้าวไอ้เหี้ยทางตันหลอกดาวกูนี่หว่าไอ้ผีเวรมึงแน่จริงมึงก็โผล่หัวมาเลยกูจะตบให้กลับไปยันยมโลกเลยมึงนะมึงอยู่ไหนฮึ มึงอยู่ไหนนี่กูเดินมานานกูยังไม่เจอกุญแจสักดอกเลยนะไอ้ผีหน้าโง่มึงอยู่ที่ไหนเอ่ยกูพร้อมมานานแล้วโอ๊ย กูเจ็บมากเลยเออตอนนี้ร่างกายรู้สึกมึงจะทนไม่ไหวกรมคุ้มครองสัตว์ช่วยกูด้วยมีไอ้แมงมุมหน้าโง่มันบินไต่กำแพงมาชนกูเมื่อกี้โอ้โหใช้ชีวิตกันยังไงนะปล่อยให้แมงมุมกลายพันธุ์มาเดินหน้าง่อยตรงนี้นะอ๋อตัวนี้เปิดประตูไม่ได้ด้วยแม่น้อง Slendrina อยู่แถวนี้หรือเปล่าจ๊ะไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหมพี่บ่าวคิดถึงน้องจังเลยนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินนะแล้วก็อู้หูเปิดประตูให้กูด้วยนะเปิดประตูอู้หูเย็ดแค่ อยากจะขอเฟซกูใช่ไหมมึงอ่ะ <laughs> กู ไม่อี Slendrina มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกถ้าเราก้มโอ้โหมึงโผล่มาแบบนี้มึงฆ่ากูเถอะเวนไม่รู้ตัวเหี้ยอะไรต่อตัวเหี้ยมีอะไรมึงมึงยัดก็มาหมดเลยในบ้านหลังนี้มีครบทุกอย่างเลยถ้ามึงอยากจะหาอะไรคือคือถ้าอยากหาตัวละครเพิ่มในกลุ่มเวนเจอร์มึงเข้ามาบ้านหลังนี้มึงเจอแน่นอนกูบอกเลยโอเคเราจะค่อยเดินไปตามทางนี้นะเราต้องระวังอีดอก Slendrina ไว้ด้วยแหละอีอีอีนี่มันร้ายกูบอกเลยอีนี่มันร้ายคิดว่าเก่งนักอย่างนั้นเหรอ <laughs> กูไม่กลัวมึงหรอกมึงโผล่มาสักยี่สิบตัวกูก็จะตบให้หัวทิ่มไปหมดเลย <laughs> กูมันเก่งอยู่แล้วกับไอ้เรื่องผีๆเนี่ยแหละ <laughs> กูนี่แหละหมอผีชัยโยของแท้รู้จักหรือเปล่าหมอผีชัยโยสิทธิ์ตาลือตกบ้าน <laughs> เออข่าวดังเลยตาลือตกบ้าน <laughs> ไอดอลกูเองแม่นานแล้วนะเนี่ยไม่โผล่มาหนึ่งนาทีแล้วนะไอ้หนูนอกจากอิสเลนดีน่าไม่โผล่มาแล้วกุญแจก็ไม่โผล่มาเหมือนกันไม่รู้จะไปมุดตายหาตรงไหนนักหนาอู้อู้มึงไหนมันก็มาเลยนี่มึงอยู่ไหน อ้าวไม่มีวะ อ้าวโอ้เจอหนังสือเก็บหนังสือมาก่อนแล้วกันแก้ขัดไปก่อนถึงแม้จะไม่ได้สอยหน้าผีแต่พี่ก็ได้สอยหนังสือมาหนึ่งเล่ม อยู่ตรงนี้หรือเปล่าจ๊ะเฮ้ยน้องสาวอยู่ตรงนี้หรือเปล่าพี่บ่าวอยากขอเฟซมากเลยอยากแลกไลน์กันอยากแลกเบอร์กันด้วยน้องแถวนี้อยู่แถวนี้หรือเปล่าอืมไม่มีเหรอ พี่บ่าวอยากจะจูบน้องอยากจะกอดน้องมากเลยพี่บ่าวชอบในตัวน้องสุดๆเรียกได้ว่าพบรักตั้งแต่แรกเห็นติดตาต้องใจอยากจะสร้างสืบสานความสัมพันธ์และใช้ชีวิตคู่ไปกับน้องจนวันตาย <laughs> กูพูดเล่นนะโอ้โห ไม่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 น้องสาวพี่ว่าน้องสาวเล่นตัวเกินไปน้องสาวอย่าทำแบบนี้กับพี่บ่าวสิอยากจะรับรักพี่บ่าวก็รับรักให้มันแบบเออทนุถนอมกว่านี้นะไม่จำเป็นต้องแบบมาตุ้งแช่อะไรแบบนี้เลยพี่บ่าวตกใจนี้อืมอยู่แต่นี้เฮ้ยตาย Game over ไอ้เหี้ยตายห่าเลยไอ้เหี้ยผีแม่งดุชิบหายเจ้ยผีแม่งดุขนาดนี้กูเอามาล่ามโซ่เลี้ยงแทนหมาหน้าบ้านกูเลยดีไหมแม่งหมาหน้าบ้านกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแม่งนั่งหงอยอย่างเดียวอะเรียกได้ว่าเป็นมาสคอตนั่งเปลืองเงินเปลืองตังกูอย่างเดียวเลยโอเคเดี๋ยวเราจะเดินมาทางนี้แล้วกัน กูคิดว่ารอบนี้กูต้องได้กุญแจอย่างน้อยอู้ยอีกแล้วมึงอีกแล้วโอ้โห รอบนี้กูตกใจว่ะรอบนี้กูตกใจแม่งอืมนี่น้องสาวนี่หน้าจอขึ้นสีเลือดแบบนี้พี่บ่าวว่าพี่บ่าวเปลี่ยนทางเดินดีกว่าน้องสาวคิดจะแบบมอบความรักให้พี่แบบรุนแรงแบบนี้จริงๆงั้นเหรอลองมามอบกันแบบทนุถนอมแบบเนียบแนบชิดเนื้อกันดีไหมฮะอย่ามอบกันแบบรุนแรงแบบนี้สิพี่บ่าวทนไม่ค่อยได้เลยนี่พี่บ่าวรู้สึกเจ็บปวดจ้ามึงมอบกันแบบนี้มึงฆ่ากูเถอะจริงๆกูตกใจนะเฮ้ย ไอ้เจ็บโอ้ยอีนี่มึงก็บินมาชนกูอยู่ได้แม่งเอ้ยอะไรมึงเป็นแบบพนักงานมอบความเจ็บปวดแบบเดลิเวอรี่หรือไงฮะอีเวนกูไม่ได้เรียกใช้มึงเว้ยโอเคอย่างน้อยกูขอกุญแจดอกหนึ่งกูขอแค่ดอกเดียวกูขอมากไปใช่ไหมโอ้ กูเกือบจะตายเออเออ เออ เออตายไอ้เหี้ยกุญแจดอกเดียวยังไม่ได้เลยไอ้สัตว์กูขอแค่กุญแจนี้มากไปใช่ไหมฮะ Slendrina